สีของเขานะคะจะเป็นสีเทา Machine Grey นะคะ จะเป็นสีใหม่ที่ทำมาใน เอ็ม วาย สองพันสิบแปด Rear Cross Traffic Alert จะแจ้งเตือนนะคะ ถ้าหากว่ามีมุมอับเวลาที่เราถอยจอดสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ นั่นก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันนั่นเอง สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนนในตาสบายเก่งพระรามเก้ากันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ กับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะนำรถยนต์หนึ่งคันนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ รถยนต์ที่แนนอยากจะนำมาแนะนำเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยได้มีเข้ามาขายกันบ่อยๆนักนะคะ รถยนต์ในวันนี้จะเป็นรถยนต์ Mazda สาม นะคะ ตัวนี้เป็น Mazda สาม ปี สองพันสิบเก้า ยังไม่ใช่ All New Mazda สาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change ก็คือเป็น เอ็ม วาย สิบแปด นั่นเอง คือเป็นโฉมในรุ่นปี สิบแปด เดี๋ยวนั้นเนี่ยจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยค่ะ ทั้งภายนอกภายใน ออปชั่น ฟังก์ชันการใช้งานของ Mazda สาม คันนี้ค่ะ สีของเขานะคะจะเป็นสีเทาที่เรียกว่าสีเทา Machine Grey นะคะ ซึ่งสีเทา Machine Grey เนี่ยเขาเป็นสีใหม่ที่ทำมาพร้อมกับสีแดง Soul Red Crystal สองสีนี้เนี่ยจะเป็นสีใหม่ที่ทำมาใน เอ็ม วาย สองพันสิบแปด ซึ่ง Mazda สาม คันนี้เนี่ยจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ C Sport คือเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองค่ะ คันนี้ไม่ใช่ทรงซีดานนะคะใครที่รอแบรนด์นี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้เป็นพิเศษต้องบอกก่อนเลยว่า Mazda เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันออปชันที่น่าสนใจหลายจุดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแนนพาชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของ Mazda สาม เนี่ยเขาก็จะเป็นกันชนขนาดใหญ่นะคะ กระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ ตรงกลางนะคะ จะเป็นโครเมียมบอกชื่อแบรนด์ Mazda เห็นได้อย่างชัดเจน ไฟคู่หน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาแล้วนะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ในตัวให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสปอร์ตในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนของโคมก็จะดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่เป็น Minor Change แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน่าจะพาไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ Mazda สาม คันนี้นะคะ ต้องบอกกันเลยว่าค่าย Mazda เนี่ยเขาก็จะเป็นขุมพลังที่เป็นนวัตกรรมใหม่แล้ว นั่นก็คือ Sky Active Technology นั่นเองนะคะ ใครที่เป็นสาวก Mazda จะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร หรือว่า สองพัน ซีซี นั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของการสิ้นเปลืองพลังงานเลย เพราะว่าในรุ่นนี้นะคะ เอ็ม วาย สิบแปด ตอนนั้นเขามีการ test drive กันมาแล้วว่า สามารถประหยัดพลังงานได้ถึง สิบ ห้าจุดหก กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรเลยทีเดียวค่ะ แถมยังรองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ ก็สามารถประหยัดพลังงานเพิ่มเติมได้อีก ไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะก็สะอาดค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลย หัวน็อตเม็ดอาร์คไม่มีขยับ มาจากโรงงานแบบไหนก็คืออยู่แบบนั้นเลยนะคะ เครื่องยนต์ทำงานปกติค่ะ ไม่มีรอยเยิ้มน้ำมันเยิ้มใด ๆ เลยนะคะ จุด คิว ซี ที่แต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่จุดเดิม แบตเตอรี่นี่ก็หายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่ายังเป็นรถที่ปีใหม่ ๆ อยู่นะคะ เราดูกันครบแล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ห้องเครื่อง ไปชมดีไซน์ด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ดีไซน์ด้านข้างค่ะ ก็ยังคงรูปลักษณ์ที่สวยงามและคงความสปอร์ตไว้อยู่อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ C Sport ทรงแฮชแบ็กนั่นเองค่ะ ล้อรถยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นล้อเดิมนะคะ ล้อเดิมโรงงานขอบ สิบหก นิ้ว กระจกจะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวบริเวณกระจกข้างนะคะ เส้นสายตัวรถนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ดูสวยงามมาก คันนี้เนี่ยเขาจะมีกันสาดมาให้แล้วนะคะ ก็จะมีกันสาดที่ติดคำว่า Mazda อยู่ด้วย บริเวณมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปุ่มเล็กๆตรงนี้เป็นปุ่ม Immobilizer นั่นคือกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะนี่ค่ะเขาจะมาพร้อมกับ keyless ตัวนี้ที่สามารถเปิดประตูได้จากปุ่มเล็กๆ ปุ่มนี้เมื่อเซ็นเซอร์อยู่ในระยะทำงานนะคะ เมื่อกี้นะคะแนนลองเปิดประตูดูแล้วอย่างที่บอกไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่ารถคันนี้จะเคยโดนชนมาหรือเปล่านะคะ รถค่อนข้างที่จะใหม่มากปีใหม่เลย ประตูบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะแนนดึงดูละ ดูร่องดูเม็ดอาร์คดูหัวน็อตประตูต่างๆนะคะ เดิมทุกจุดจริง ๆ อันนี้แนน confirm เลยค่ะ ด้านข้างก็สวยงามลงตัวค่ะ ใครที่ชอบทรงแฮชแบ็กอยู่แล้วเนี่ยต้องไม่พลาดคันนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ไปดูกันด้านหลังต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ดีไซน์ด้านหลังค่ะ ก็ยังคงสวยงามตามแบบฉบับดีไซน์แฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะคะ ด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามดูสวยงามค่ะ ถัดมาบริเวณสปอยเลอร์ที่เหนือกระจกตรงนี้นะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังต้องมีอยู่แล้วนะคะสำหรับรถยนต์ทรงแฮชแบ็กนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบสปอร์ตนะคะ เรียวยาวนะคะ ดูสวยงามมากค่ะสองข้าง ฝั่งนี้นะคะเป็นโครเมียมบอกชื่อรุ่น Mazda สาม นะคะ ฝั่งขวาด้านนี้จะแปะคำว่า Sky Active Technology นั่นเองค่ะ ก็คือเครื่องยนต์ของเขาค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ สวยงามค่ะ ด้านล่างกันชนเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยท่อ ไอ ดี คู่ กันชนก็ตกแต่งไฟทับทิมเพิ่มเติมนะคะ ให้ตัวรถดูสวยงามมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวแนนจะลองเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูเพราะว่าทรงแฮชแบ็กเนี่ยเขาจะไม่มีที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเหมือนกับซีดาน แต่จะสามารถเก็บได้ที่บริเวณนี้แทน และนี่ก็เป็นในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่แคบเลยนะ Mazda สาม คันนี้เนี่ยที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมาก มีถาดรองสัมภาระให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วย แถมยังไม่พอนะคะ บริเวณเบาะด้านหลังสามารถปรับพับราบลงไปได้อีกนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆ ด้านใต้ของถาดรองตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ อยู่ครบถ้วนเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นไฟหรี่ดวงเล็กๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามาหยิบของเวลากลางคืนก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยพร้อมขับพร้อมใช้เลยค่ะตรงกระจกหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆเลย แท้จากโรงงานนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คร่องต่างๆของประตูด้านหลังเดิมทุกจุดเลยค่ะ confirm เลยดูแล้วนะคะ รอบทั้งคันคันนี้ไม่เคยโดนเฉี่ยวโดนชนไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเดิมๆจริงๆค่ะ เราดูดีไซน์ภายนอกทั่วทั้งคันแล้วนะคะ รอบๆคันแล้ว เดี๋ยวแนนจะพาไปชมในส่วนของดีไซน์ภายในแล้วก็ฟังก์ชันออปชันการใช้งานกันค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็เข้ามานั่งในส่วนของภายในห้องโดยสาร Mazda สาม คันนี้แล้วค่ะ ตอนที่เขาบอกว่า Mazda สาม คันนี้เนี่ยทำมาเป็นตัว minor change ก่อนที่จะเป็น New Mazda สาม นะคะเขาเพิ่มลูกเล่น เพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มเติมนิดหน่อยจากปี สองพันสิบเจ็ด รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวแนนจะพาชมทีละจุดค่ะ เริ่มแรกนะคะที่เราเข้ามานั่งแล้วดูสะดุดตานั่นก็คือดีไซน์ของภายในค่ะ ส่วนตัวแนนเนี่ยรู้สึกชอบคันนี้มากที่บ้านเนี่ยจะมีแบรนด์ Suzuki แบรนด์ Toyota นะคะซึ่งซื้อจากเก่งพระรามเก้าหมดเลย ตอนนี้เราเริ่มสนใจแบรนด์ Mazda ละเพราะตั้งแต่ที่ได้เห็น ซี เอ็กซ์ สาม ตอนนั้นนะคะที่มีเข้ามาจนมาเป็น Mazda สาม คันนี้ ชอบรู้สึกชอบภายในของแบรนด์ Mazda มาก เขาเน้นในเรื่องของเทคโนโลยี ความสปอร์ตนะคะ ดูทันสมัยสำหรับวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานนะคะ อาจจะชอบคันนี้รวมไปถึงวัยผู้ใหญ่เลยก็ได้นะคะ ภายในเนี่ยจะคุมโทนด้วยสีดำตกแต่งสีเทาเมทัลลิกเป็นแถบเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น อย่างเบาะค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตรงกลางนะคะ คอนโซลที่เป็นคอนโซลกลางแบ่งตรงนี้ชัดเจนเลย ตรงนี้แอบเหมือน Civic เอฟ ซี นิดหน่อย คล้ายๆ ใช้คำว่าคล้ายๆ แล้วกันนะคะ แต่ว่าจะดูแบบทันสมัยกว่า เพราะว่าตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ สีน้ำตาล บริเวณคอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีแถบสีเทาเมทัลลิก แล้วก็มีจอบริเวณคอนโซลด้านหน้าตรง ซึ่งจอเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกับจอยสติ๊กตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้ ตรงนี้ก็น่าจะโดนใจนะคะ คนยุคใหม่นะคะ สายแบบเทคโนโลยี ส่วนของความบันเทิงก็จะมีเบื้องต้น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Radio ตรงนี้มีให้อยู่แล้วนะคะ ซี ดี ดี วี ดี หนึ่ง ช่องนะคะ ยังมีให้อยู่ในส่วนนี้อยู่บริเวณใต้แผงแอร์นะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด โหมดสปอร์ตนะคะ ตรงนี้บริเวณเกียร์ เรียกได้ว่าใครที่ชอบแบบว่าความเร็วความแรงความสปอร์ต คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีอีกหนึ่งระบบนะคะ ก็จะเป็น อาร์ ซี ที เอ นะคะ Rear Cross Traffic Alert จะแจ้งเตือนนะคะ ถ้าหากว่า มีมุมอับเวลาที่เราถอยจอดสิ่งกีดขวางที่เรามองไม่เห็นระบบนี้เขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาค่ะที่เก็บของนะคะบริเวณตรงเก๊ะกลางนะคะหรือคอนโซลกลางตรงนี้นะคะจะมีวางแก้วได้สองจุดเนี่ยค่ะสามารถเลื่อนปิดได้ด้วยนะคะที่วางแก้วสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานก็ปิดไว้แล้วก็มีเพิ่มเติมในส่วนของ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และช่อง Power Outlet ถ้าใครหาไม่เจอต้องดูคลิปนี้ค่ะเขาอยู่บริเวณนี้นะคะบริเวณกล่องตรงกลางหรือเก๊ะกลางที่เราเรียกกันง่ายๆเปิดขึ้นมาค่ะมีครบเลย ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ช่อง Power Outlet เหนือมาบริเวณนี้นะคะในส่วนของ Air อ่ะนิดนึงละกันยังคงเป็นแบบมือปรับหมุนแต่ว่าในตัว Minor Change เนี่ยเขาพัฒนาให้เพิ่มแบบว่าแยกซ้ายขวาอิสระนั่นก็คือสมมุติว่าคนนั่งข้างร้อนก็อาจจะปรับให้เย็นขึ้นคนขับหนาวก็ปรับให้อุ่นขึ้นแยกอิสระสองฝั่งได้ประมาณนี้ค่ะถัดมาที่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ clean clean เลยเป็นแสงสีขาวทั้งหมดนะคะมองสบายตาไม่จ้าจนแสบตาจนเกินไปค่ะในส่วนของพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยทรงสามก้านแบบสปอร์ตนะคะแล้วก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยฝั่งซ้ายนะคะควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ในส่วนของปุ่มควบคุมฝั่งขวานะคะจะเป็น Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วขณะวิ่งทางไกลนั่นเองค่ะตรงนี้ก็ใช้ได้ง่ายๆเลยมาที่แผงประตูด้านข้างกันบ้างนะคะมือจับจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะแล้วก็เป็นกรอบสีเทาเมทัลลิกนะคะเพิ่มความสวยงามแผงควบคุมกระจกข้างกระจกต่างๆนะคะและเทคโนโลยีที่ให้มาเพิ่มเติมในตัว สองจุด ศูนย์ จี Minor Change ตัวนี้นะคะนั่นก็คือระบบ เอ บี เอส เอ็ม นะคะคือระบบที่ตัดแสงตรงนี้จะดูได้จากบริเวณกระจกด้านข้างนั่นเองนะคะว่าเวลาที่เราเนี่ยเปลี่ยนเลนนะคะมีรถในมุมอับหรือไม่ เอ บี เอส เอ็ม เนี่ยก็คือระบบนะคะ Advanced Blind Spot นะคะ Monitoring ก็คือเนี่ยค่ะเราจะดูว่าถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนเลนและเอ๊ะมันจะมีรถในมุมอับไหมถ้าหากว่ามีรถในมุมอับเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนบริเวณกระจกด้านข้างบริเวณหน้าที่นั่งคนนั่งข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักนะคะเป็นเก๊ะเก็บของต่างๆซึ่งสามารถเก็บเอกสารต่างๆได้ในช่องนี้ค่ะอุปกรณ์การใช้งานอย่างอื่นนะคะไฟรูมติดทุกดวงนะคะใช้งานได้ปกติค่ะตรงนี้ก็มีกระจกนะคะแต่งหน้าให้ด้วยบริเวณกระจกมีไฟให้ด้วยนะคะสำหรับสาวๆน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะคะเราดูกันครบเสร็จแล้วนะคะระบบต่างๆการใช้งานภายในห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวแนนจะลองพาไปนั่งในส่วนของห้องเครื่องเหรอคุณพูดว่าห้องเครื่องเหรอวะ
ไม่ได้นะห้องเครื่องอะเอาไปไหม
เราดูกันครบจบ
เอาแล้วแล้วแล้วเอาไป
เราดูกันครบจบแล้วนะคะฟังก์ชันออปชันแล้วก็การใช้งานภายในนะคะด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวแนนจะลองไปนั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังดูกันนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะแนนจะให้ดู headroom legroom ต่างๆของเขา บางคนนะคะที่เขาได้ลองนั่ง ถ้าหากว่าเป็นคนตัวสูงมากๆอาจจะลำบากในเรื่องของ legroom แต่ headroom เนี่ยเหลือๆเลยค่ะ ตัวสูงแค่ไหนก็นั่งได้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะ ด้านหลังมันก็จะตัดๆไปหน่อยนะคะ เป็นพื้นที่เก็บของแทน ในส่วนของเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยค่ะ เบาะเนี่ยยังดูดีดูใหม่มากๆ ตรงกลางบริเวณนี้นะคะ เขามีพนักพิงแขนให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วย สอง จุดไว้วางเครื่องดื่มค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ สวยงามดีนะคะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลย มือจับเป็นสีเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียม มีที่วางของให้ด้วยเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ เป็นช่องเล็กๆ พร้อมกับลำโพงบริเวณด้านหลัง เขาว่ากันว่าเครื่องเสียงของ Mazda เนี่ยเพราะมากๆ ลำโพงของเขาเนี่ยจะอยู่รอบทั้งคันเลย ประตูสี่บานตรงนี้นะคะ จะเป็นลำโพงทั้งหมด เพราะฉะนั้นระบบ surround ของเขาเนี่ยดีเยี่ยมเลยค่ะ เราดูกันครบจบแล้วนะคะ รอบคันทั้งภายในภายนอกฟังก์ชันออปชันต่างๆ เดี๋ยวแนนเนี่ยจะพาไปชมราคาเรทผ่อนแล้วก็โปรโมชั่น บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยราคาน่ารักเอื้อมถึงแน่นอนค่ะสำหรับราคาของรถยนต์ Mazda สาม นะคะ สองจุดศูนย์ C Sport สีเทา Machine Grey คันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรทผ่อนเนี่ยเริ่มต้นแค่เพียง หมื่น นิดๆเท่านั้นนะคะ ยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยค่ะ เรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีประวัติดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้า ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หก ปี สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และพิเศษสุดๆค่ะ เจ็ด ปีตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยอยู่ที่ สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะ ที่เราต้องจัดให้กับคุณลูกค้าเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันนั่นเอง ซื้อวันนี้ยังไม่ต้องผ่อนนะคะ ไปเริ่มผ่อนอีกทีอีก สาม เดือนเลยค่ะ ขับฟรีกันไปเลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะสำหรับวัยรุ่นใจร้อนนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถฮอตไลน์สายด่วนมาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของการรับประกันนะคะ เราก็ยังมีการรับประกันให้กับลูกค้าด้วย คันนี้เป็นแบรนด์ Mazda ใช่ไหมคะ เราก็มีรับประกันซ่อมศูนย์ให้ถึง หนึ่ง ปีค่ะ รับประกันหลังการขายเนี่ยในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะคะ มีปัญหาเนี่ยสามารถเข้าศูนย์ Mazda ใกล้บ้านได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหน อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถใช้ได้นะคะ ครอบคลุมทั่วประเทศเลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น บอกแล้วว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ เรายังแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยรวมถึงรถลากรถสไลด์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแนนในตัสแล้วก็แนนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ได้ใน อี พี หน้าค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อยากจะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์นะคะ แนะนำหรือว่าอยากจะให้เอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ชมเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ